ศึกมวยไทย นานาชาติ ลุมพินี World Championship Super Champ เสาร์ที่ 5 ตุลาคม ศึกมวยรอบเงินชโย สินเชื่อจำนำทะเบียน พิกัด 165 ปอนด์เพชรบ้านใหม่ โรงเรียนกีฬาโคราช มวยฝีมือครบเครื่องจากสุรินทร์ชาญเดช กออดิศรมวยศอกคมจากชัยภูมิ อังเจโล เรเซนเดโชสเตอร์ แซมบ้าหมัดสั่งจากบราซิล ยูเซฟเฮมาติเซงเมลี่ เปอร์เซียแข้งโหดจากอิหร่าน ศึกมวยรอบ Global House กลางปี พิกัด 143 ปอนด์สุทินเกียรติมูซี จอมเข่าเมืองช้างจากสุรินทร์กุหลาบดำสอเริงชัย มวยเก๋าหนักแรงจากโคราช แบลลี่เลนนาดผู้ดีจอมลุยจากสหราชอาณาจักร มอสเลม ลาชานี มวยแกร่งกำปั้นดุจากอิหร่าน ศึกมวยไทยทหารโลก พิกัด 152 ปอนด์ มวยเข่าเมืองรถม้า บังลอนลูกพ่อพระยาเสือจากลำปาง ดวลเดือด มวยเก๋าเชิงสูง โชคชัยพลาน 26 จาก101ศึกมวยไทย นานาชาติ ลุมพินี World Championship Super Champ สดทางช่อง 8 เสาร์นี้ 5 โมงครึ่งเป็นต้นไป Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ เงินชโย สินเชื่อจำนำทะเบียน